สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน free day ของเรา ในวันนี้เราไม่ได้จะพาทุกคนไปดูบอล แต่ว่าเราจะพาทุกคนมาดูการใช้ชีวิตของเราในหนึ่งวัน ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้าง และวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับช่อง Travel to Go ฮะวันนี้จะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้ใส่เสื้อบอลมาเนาะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้จะไปดูบอล วันนี้ไม่มีบอลแข่งเพราะว่าวันนี้วันอังคารเนาะ วันนี้ก็ว่างเป็น free day หนึ่งวัน ก็เลยคิดว่าจะมาถ่ายเป็น vlog กิจวัตรประจำวัน ไม่รู้ว่าสนใจไหม แต่ว่าอยากลองทำดูทำคลิปหลายๆแนวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าวันนี้กิจวัตรผมมีอะไรบ้าง ก็วันนี้เราก็ได้นัดรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรียนด้วยกันอยู่ที่สกลเนาะ วันนี้เราก็นัดเจอกันว่าจะไปยิมไปเล่นฟิตเนสกัน เพราะไม่ได้เจอนานตั้งแต่เรียนจบไปละ เดี๋ยวก็ไปเจอพี่เขากันเลยว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างไป โดยของที่เตรียมวันนี้ก็จะมีผ้าขนหนูกระบอกน้ำอันนี้แป้งผงวิเศษเราเล่นมันคือครีเอทีน อันนี้เป็นโปรตีนบาร์ นี่ก็จะเป็นเวย์ อันนี้เป็นเวย์เป็นของแถมที่ซื้อมาวันก่อนนะ อันนี้ก็เอาไปกินด้วย นี่เอาไปเสื้อผ้าเปลี่ยนก็ไม่น่ามีอะไรละ เตรียมของไปเท่านี้ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันเลยครับผมไป ครับตอนนี้เราก็ถึงปัตตานีที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาแวะที่ช็อปก่อน เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเราจะเอาเสื้อมาซ่อมเนาะ แต่ว่าไม่ได้เอามาซ่อม อันนี้ประมาณกี่บาทนะถ้าเปลี่ยนโลโก้
เปลี่ยนโลโก้ถ้าคู่นึงงั้น100ใช่100ถ้าโลโก้ฝั่งเนี้ย30 บาท
อ๋อโอเคอันนี้มันเกิดจากอะไรครับที่มันสีมันลอกอย่างนี้
อันเนี้ยเวลาถ้าซักแบบกับน้ำยาหรืออะไรเงี้ยมันจะกัดสี
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวระหว่างรอก็มาดูเสื้อปีใหม่กับเสื้อวันถ้วย นี่จะเป็นเสื้อประตูสีครีม อันนี้สีนี้เรามีแล้ว ครับตอนนี้ก็เอาเสื้อมาซ่อมเรียบร้อยแล้ว พี่เขาบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะเป็นเสื้อล็อตแรกโลโก้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนครั้งที่2ก็จะมีค่าใช้จ่ายอีก อันนี้ก็โอเค สมมุติว่าถ้าของใครมีโลโก้ลอกหรือว่าอะไรก็สามารถเอามาซ่อมได้ แจ้งเขาว่าจะเปลี่ยน ถ้าสมมติเป็นล็อตแรกๆก็เปลี่ยนฟรีครั้งแรก ครั้งที่2ก็จะมีค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันมีปัญหาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของโลโก้ใช้นานๆไปมันจะเป็นสีดำเนาะ ก็ นี่ก็ส่งเรียบร้อย เขาบอกว่าประมาณ 2-3 วันหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่า แต่เราคิดว่าน่าจะมาเอาวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์ความที่ว่าบอลมันมีบอลเตะใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า ปิดเร็ว เพราะว่าเขาจะเอาของไปขายที่สนาม วันก่อนเรามาวันอาทิตย์ วันที่บอลแข่งก็ นั่นแหละปิด เขาปิดตั้งแต่หลังเที่ยง เพราะว่าเขาเตรียมของไปขายที่สนาม เรามา ก็เย็นๆละ ไม่ทัน ไป เดี๋ยวเราไปบิ๊กซีกันต่อ เจอกันครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ถึงบิ๊กซีที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จุดประสงค์ที่มาวันนี้ก็ จะมาดูหนังอวตารภาค3 ว่าหนังเข้ามา ตั้งแต่วันพุธยังไม่ได้ดูเลย เนี่ยก็ได้เริ่มมาดู เดี๋ยวเข้าข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวว่าจะเหลือเท่าไหร่ จาก140 89 บาท เดี๋ยวขอสแกนจ่ายแป๊บหนึ่ง มาแวะตรงเบลเทียมมาดูช่อง Sleeping Mask เปิดมาเห็นลดราคาอยู่ เลยหยิบมา2อัน ไป จ่ายตังค์กันดีกว่า ซื้อของเสร็จออกมาข้างนอก ขนาดวันธรรมดาเนี่ย วันอังคารคนยังเยอะเลย ไม่ใช่วันพุธวันที่ลดราคานะ แต่ว่าคนยังเยอะเหมือนแบบปกติเลย เหมือนวันปกติอ่ะ อันนี้แบบวันธรรมดาวันทำงานนะ คนเยอะอยู่ ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยว นั่งรอแล้วกัน ไม่มีอะไรทำละ ตัวไปดูหนังแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันหลังหนังจบ ไป 3 ชั่วโมง ไม่ง่วงครับ ไปชิว ไป ครับ ตอนนี้ก็ดูหนังเสร็จเรียบร้อย นานมาก เข้าไปตั้งแต่ 11 โมง ออกมาอีกทีก็บ่ายสองครึ่ง ผมว่าหนังสนุกนะ ใครจะบอกว่า ก๊อปจากพล็อตภาค2 แต่ว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคนะ ผมว่าให้ผ่าน สุดยอด ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปกิน น้ำที่สายมอนะ เป็นน้ำชาเขียว ร้านพี่เราเอง เดี๋ยวพาไปฮะ หาอะไรกินด้วยสายมอ หิวมากเลยตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้ว ไปหาอะไรกินกันก่อน ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่เรียบร้อยนะฮะ ร้านมัทฉะ ที่ว่าเมื่อกี้แล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย
เป็นตัวเดียวที่เป็นเกรดพรีเมียมใช่ค่ะ แล้วก็ตัว
ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีเป็น5ตัวใช่ไหม
ค่ะ มีเพิ่มเข้ามาอีก2ตัว แต่ว่าต้อง test ดูก่อน
ล่าสุดก็เพิ่งหมดไป
หมดหมดแบบ หมดทั้งร้าน
หมดทั้งร้านแล้วก็ปิดไปช่วงนึงแล้วก็เพิ่งกลับมาเปิดวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันจันทร์
เมื่อวาน ใครที่ผ่านมาสายมอก็สามารถแวะมาได้โดย ร้านก็จะอยู่ที่ห้าแยกสายมอเนาะซอยเจริญประดิษฐ์7ซอย7เนี่ย ถ้าเห็นตรงนู้นก็ผ่านมาจากหอนาฬิกาใช่ไหมก็ตรงมาซอยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือขับตรงเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางพอดีเลย ก็แวะมาได้เป็นร้านพี่สะใภ้เราเองใช่ไหมสักเป็นพี่สะใภ้ใช่ไหม นี่ให้ดูเมนูก่อน เผื่อใครสนใจ ใครที่เป็นสายชาเขียวห้ามพลาดว่าที่นี่จะมีชาเขียวหลายรูปแบบมีให้เลือกทั้ง5รูปแบบเลย โอเค อันนี้เราก็สั่งมา2แก้วนะอันนี้เอาไปฝากน้องกับฝากแม่ส่วนของเราเองก็ หมดแล้วเนี่ยการันตีจริงๆว่าอร่อยกินหมดยันน้ำแข็ง นี่เอาไปฝากแม่นะไม่ได้ใส่น้ำแข็งเพราะว่ากลัวว่าจะละลายก่อนถึงบ้านกว่าเราจะกลับ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปฟิตเนสกันต่อเลยพอดีว่า คุณพี่ทักมาละเดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปดูยิมกันนะครับผมไป ตอนนี้เราก็ได้มาถึงฟิตเนสเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว เราเข้าไปข้างในก่อน ไปเข้าข้างในกัน ตั้งแต่ลงสกลมายังไม่ได้เจอ
เจอใคร
แบ๊ะ
ยังก็ไม่เจอฟ้านะ
ก็เพิ่งมาเจอนะเดี๋ยวนี้เล่นอะไรเล่นหลัง โอเคเดี๋ยวไปเล่นหลังกันจะพาไปดู
แล้วดูบอล
ถ่ายน้อยๆพอไม่ต้องถ่ายเยอะ
ที่ไหน
อันนี้เราก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหงื่อโชกมาก วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่าร้อน เหนื่อยด้วย
จะไปไหน
ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินหรือว่าจะกลับก่อน
เอาอยากกินข้าวต้มเหรอ
กินก็ได้แกไปดิมีข้าวแล้ว
ได้ไป
เดี๋ยวนี้เราก็ฟิตเนสเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไป หาอะไรกินกันเดี๋ยวแบร์จะพาไป กินข้าวต้ม
ต้มเลยดีกว่า เป็นไร
นี่ก็จะเป็น โจ๊กหม้อดินนะฮะ
แล้วก็เราไม่กินขิง
สั่งเหมือนกันเลย วันนี้จะทำ challenge ถ้วยที่2 1 บาท ใช่ไหม
เบนไม่กินขิงเบนเลยกินขิงก่อนให้หมด เขาไม่ชอบไงก็เลยกินก่อน
แล้วทำไมไม่เขียนว่าไม่เอาขิง
เกรงใจ
วันนี้คิดว่าจะกินกี่ถ้วยไปดี
ถ้วยที่สอง1 บาท
ปะกี่ถ้วย3
เดี๋ยวนับยังไงว่าจะนับหนึ่งเนี่ย
ก็แสดงว่าถ้า3ถ้วยก็ 2 บาท
สองสองนี่ อันนี้ปุ๊บแล้วก็ต่อเลย
โอเค
ต่ออีกบาทนึง
ไปเดี๋ยวมาดูกัน หมดไปถ้วยที่1มาต่อกันเลยถ้วยที่2ไป หมดไปที่เรียบร้อยถ้วยที่2หยุดสถิติที่2พอเกรงใจ
เดี๋ยวจะไปถามถ้วยที่สาม
เกรงใจหรืออิ่ม
จริงใจ
จริงเกรงใจ ถ้าจริงๆยังกินได้เดี๋ยวไปถามไปดี
เพราะว่าในนั้นบอกแค่ว่าถ้วยที่สอง แต่ในใจเรานี่อยากจะไปถามถ้วยที่สาม
ไป พี่ก็บอกถ้วยที่3ว่าไง
มีอะไรเยอะ
แต่บอกว่าถ้วยที่สาม จ่ายเต็ม
จ่ายราคาถ้วยที่1
น่าจะได้
ada โจ๊กไก่สองและ82
2 บาท
คนละ 42 เอ้ยคนละ41
มากับหัวใจ มากับหัวใจของแท้ อยู่บนรถแล้วเดี๋ยวก็น่าจะ กลับเลยมั้งไม่น่าจะแวะไหนแล้วเพราะว่านี่ก็เวลาทุ่ม 12 นาที เมื่อกี้ก็จากกับพี่เขามาก็ พาไปกินข้าว แล้วก็เลี้ยงด้วยขอบคุณมาก thank you มาสิ ก็ เดี๋ยวกลับกันเลยดีกว่า เพราะว่าไม่น่าไปไหนละไป ก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่บ้านเลยแล้วกันขอตัวขับรถแป๊บหนึ่งไปครับผม ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างได้มาดู ไลฟ์สไตล์ของผมเองว่า วันหนึ่งทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ถ้ามีอะไรให้แก้ไขหรือว่าติชมยังไงก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่านี่ก็ถ่ายครั้งแรกอยากลองหาคอนเทนต์ใหม่ๆถ่ายลงช่องดูว่าทุกคนสนใจไหมที่จะให้ช่องมีคอนเทนต์หลากหลายมากขึ้นหรือว่าจะเป็น คอนเทนต์ที่ เพิ่มขึ้นเพราะว่าชื่อช่องเราก็เป็นช่องเกี่ยวกับ Travel ก็คือการท่องเที่ยวและก็การดูบอลเนาะก็อยากให้ทุกคนลองเสนอมาว่า ควรมีช่วง อะไรบ้างช่วง vlog หรือว่าดูบอลเป็นสไตล์ไหนบ้าง ก็วันนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อช่วงนี้ว่าอะไรดีแต่คลิปลงก็น่าจะเห็นกันว่าชื่อคลิปชื่ออะไรก็นั่นแหละถือว่าเป็นชื่อช่วงของช่วง Vlog Time นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ